สวัสดีนะคะ ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้มีบทความเรื่องเหตุเกิดจากความรัก มาอ่านให้ฟังนะคะ สอง ทุกข์เริ่มต้น ความรักคืออะไร นิยามความรักในทางโลกคงแปลได้หลากหลายความหมาย ตามแต่ที่ใครจะคิดพรรณนา แต่แท้ที่จริงแล้ว ภาษาที่เราใช้ออกมามันจะสื่ออะไร มากน้อยแค่ไหน ที่แท้สาระของมันคงมีแค่สองอย่างคือ ทำให้เราสุขและทำให้เราทุกข์ แล้วความจริงความรักให้สุขหรือให้ทุกข์กันแน่ ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทั้งนี้ด้วยเหตุว่าความรักแบบโลกโลก ส่วนใหญ่มันควบคู่มากับความหลง เข้าใจคลาดเคลื่อนผิดไปจากความเป็นจริง หรือที่เรียกว่าโมหะ ในทางพุทธศาสนาคือหลงคิด หรือเข้าใจผิด เข้าไปยึดถือว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นตัวเราเป็นของเรา เสร็จแล้วก็คิดและปักใจเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้นไปเอง ไปแปะป้ายสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาเอง เช่น คนนี้คือแฟนของเรา ถ้าเราไม่มีเขาเราจะอยู่ไม่ได้ พอเกิดความทุกข์ก็รู้สึกว่าความทุกข์นี้คือความทุกข์ของเรา ซึ่งเป็นตัวเราเองนะ ทั้งนั้นที่เป็นผู้เลือก จะทั้งกอดทั้งเก็บความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเองในใจ ไว้ทั้งๆที่ความคิดเหล่านั้นมันไม่ได้มีตัวตนอยู่ให้จับต้องได้เลยสักนิด โมหะคือความหลง เหมือนหลงทางอยู่ในเขาวงกต เป็นต้นเหตุที่ทำให้คนเราทุกข์ ให้เราคิดปรุงแต่งหรือคิดฝันเอาเองไปต่างๆนานาว่า สิ่งไหนหรืออะไรคือทางออก คือสิ่งที่ไม่ใช่ เช่นเชื่อไปเองว่าคนนี้ใช่แน่ๆ ทั้งที่โดยความจริงแล้ว เราไม่รู้จักเขาดีพอเลยด้วยซ้ำ แต่เพราะโมหะคือความหลงนั่น หลอกให้เราเห็นแต่ด้านที่เราอยากจะเห็น และโมหะนี่เองที่เป็นรากเหง้าที่จะงอกออกมาเป็นกิเลสอื่นๆ เช่นโลภะ อยากให้เขาหรือเธอทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ตามใจเรา ราคะ อยากยึดเขามาเป็นของเรา และโทสะ เมื่อเขาหรือเธอไม่ทำตาม หรือไม่ได้อย่างที่ใจเราอยากให้เป็น ก็โกรธ งอน งอแง อาละวาด จองเวร และอื่นๆ ดังนั้นความรักแบบโลก ที่เป็นแบบความหลงแบบโมหะ ไม่ได้รู้เห็นตามจริง จึงเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดปัญหา เกิดทุกข์ ด้วยเหตุนี้หากเราต้องการมีความสุข เราก็ต้องรู้จักรักให้เป็น คือ ไม่หลงไปทำตามกิเลส ยกตัวอย่างความรักแบบไม่มีกิเลสและไม่มีเงื่อนไขเช่น ความรักของพระพุทธองค์ที่ทรงมีต่อสัตว์โลก ความรักชนิดนี้ไม่นำพาให้เกิดทุกข์ทั้งต่อผู้ให้และผู้รับ ความรักชนิดนี้ภาษาธรรมเรียกว่า ความรักแบบพรหมวิหารสี่คือ เมตตา ต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณา ต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ มุทิตา พอยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นเป็นสุข อุเบกขา มีความเป็นกลางต่อความมุ่งหวังทั้งหมดนั้น โดยเฉพาะอุเบกขาที่กล่าวไว้ว่าเป็นตัวปัญหานั้น มีความสำคัญมากจนต้องระบุควบคู่ไว้ว่า ถ้าขาดอุเบกขาก็ไม่ใช่เมตตา ไม่ใช่รักอย่างฉลาด เพราะไม่รู้จักปล่อยวาง โดยนัยยะนี้การมีอุเบกขาคือ การทำดีโดยใจไม่ทุกข์ เรียกว่ารักได้อย่างบริสุทธิ์ออกมาจากใจ ทำดีที่สุดแล้วก็ไม่หวังผล ไม่หวังว่าตัวเราจะได้อะไร ไม่หวังว่าคนรับได้แล้วต้องเห็นคุณค่า อย่างที่ใจเราต้องการ หรือไม่ ถ้าจะพูดกันให้เข้าใจง่ายขึ้น หลง กับรัก ต่างกันชัดเจนที่ความรู้สึกอยากได้หรืออยากให้นั่นเอง จะทุกข์หรือจะสุขก็วัดกันที่ตรงนี้เช่นกัน คือที่คิดว่าขาดความรัก ก็เพราะว่าคิดว่าความรักคือการได้มาหรือได้ครอบครอง แต่ถ้าเข้าใจเสียใหม่ว่า ความรักคือการให้ก็จะไม่รู้สึกขาดเลย ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความรู้สึกอยากได้อะไรจากเขาหรือเธอ นั่นก็แปลว่าคุณกำลังหลง คือหลงไปยึด ความอยากความคาดหวังจะพาให้ใจเป็นทุกข์ เมื่อไม่ได้ดั่งหวังก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าเราเพียงต้องการจะให้ เพื่อให้เขาเป็นสุข โดยไม่ได้ยึดมั่นว่าต้องการอะไรจากเขาหรือเธอ นั่นคือรักแบบเมตตาที่เป็นพรหมวิหารธรรม ถ้าให้แล้วเขาหรือเธอไม่รักก็ไม่ทุกข์ใจ เพราะมีอุเบกขาไปพร้อมกัน ใจไม่เกาะไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างถูกต้อง ก็จะรู้ว่าที่เรามีทุกข์นั้น เพราะเราเป็นคนเลือกเอง ที่บอกว่ารักมันทำร้ายเรา จริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันเป็นเพราะเราไม่รู้จักรักเองต่างหาก ที่คนเราทุกข์เพราะความรักนั้น ไม่ใช่ทุกข์เพราะการให้ แต่ทุกข์เพราะอยาก แล้วไม่ได้ ที่เราเคยบอกว่ารักเขาเหลือเกิน รักเธอที่สุดในโลกนั้น เราควรย้อนกลับมาดูที่ใจตัวเองก่อนว่า แท้จริงแล้วเราเรียกสิ่งนั้นว่ารักได้จริงหรือ การกระทำใดที่เราทำให้เขาหรือเธอนั้น เราทำเพื่ออยากให้เขามีความสุข หรืออยากให้ตัวเรามีความสุข สรุปแล้วเราต้องไปดูนะคะว่าเรารักหรือเราหลง ถ้ารักเราต้องให้เขาไปโดยที่เราไม่หวังว่าเขาจะรักเราตอบหรือเปล่า แต่ถ้าเราหลง เราจะให้ไปแล้วเราจะคาดหวังว่าเราจะได้อะไรตอบกลับมา เพราะฉะนั้นขอให้ รักอย่างมีความสุขนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณบทความดีๆนะคะที่มีให้อ่าน เดี๋ยวมาอ่านให้ฟังอีกเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย